ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับมาพบกับผมเช่นเคยครับบ่าวโจ้เมืองอุบลนะครับวันนี้ จะพามาชมเจ้าหนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นห้า วันนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับกับการตรวจเช็คระบบต่างๆนี่ นะครับตัวนี้ ก็อย่างที่บอกไปนะครับคันนี้คุณลูกค้าเอามาให้บริษัทบางนาแทรคเตอร์ตรวจเช็คสภาพให้พร้อมใช้งานใหม่อีกครั้งมาคืนความเฟี้ยวฟ้าวมาคืนในความ อาแรง ความเร็วให้เริ่มต้นตัวนี้นี่หน่อยครับตัวนี้เป็นตัวซีเรียนสูงนะครับ แล้วก็รายการที่เราทำเสร็จไปแล้วนะครับนี่กึ่งรูเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่สลักใหม่นะครับแล้วก็ซิงกระบอกกลางนี่เปลี่ยนแล้วนี่ ไม่รั่วนะครับอันนี้เสริมซิมเรียบร้อยครับ แล้วก็ ตัว กระบอกยกนะครับเก็บเรียบร้อย นะครับนี่ดูประตูดูประตูดูประตู ประตูครับประตู ไว้ยะ ดูครับประตูครับ อีกทีครับ ไอ้เหี้ยดูครับเอาออกไปแล้วครับคอนแต่งออกแล้วนี่ดู นะครับแน่นปุ๊บนี่ ประตูครับไส้ในเปลี่ยนใหม่นี่ใส่ตัวล็อกประตูด้วย กุญแจนี่นี่นี่กุญแจกุญแจ นี่กุญแจ กุญแจอยู่นี่นะครับกุญแจนี่ นี่เอาอย่าเพิ่งปิด เดี๋ยวมันออกไม่ได้ ดูครับกุญแจปึ๊บ ล็อกได้ เปิดได้ ล็อกครับนี่ ล็อก กดล็อก ไอ้ยา ล็อก กดล็อก ไอ้ยาเรียบร้อย และนำเสนอครับแทนแทนเด ใส่แผงให้เรียบร้อยครับสวยงามตามท้องเรื่อง นะครับนี่ดูครับใส่แผงให้ นี่ดูนะครับนี่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขัดล้างนะครับเดี๋ยวขัดแล้วก็ชุดก่อนนี้ออกมาแล้วนะครับ ใส่แผงฮะ เด้งดึงครับเด้งดึงอ่า ใส่แผงให้ครับอ่ะแล้วก็ทำความสะอาดเก็บ นะครับเดี๋ยวขั้นตอนแล้วก็จะแอร์แอร์ครับแอร์มันยังไม่เย็นนะครับ แต่นี่มัน โอ้อันนี้เขายึดนี่มา โอ้ยตัวล็อก ผมไม่มีด้วยตัวล็อก นะครับ ไส้กรอง เขียนแล้วนะครับไส้กรองแล้วก็ กรองโซล่า นี่ โซล่าเปลี่ยนเป็นลูกยาวให้นะครับรุ่นนี้ไม่ต้องใช้ลูกยาวนะครับเราจะใช้ลูกสั้นครับใช้ลูกยาวเลย นะครับแล้วก็ตัวกรองดักน้ำครับนี่ นะครับทำให้นี่เป็นกรอง ลูกยาวเช่นกัน นะครับแล้วก็น้ำมันไฮดรอลิก จั๊วอันนี้น้ำมันไฮดรอลิกนะครับนี่เต็มอ่าใส่แก้วโอ้ย นะครับนี่ใส่แก้วครับนี่เติมน้ำมันไปแล้วครับหลอดใส่เรียบร้อย นะครับ อันนี้เรากำลังทำการเปลี่ยนระบบ main relief โอ้ main relief ครับขนาดอัดเต็มคาราเบลขนาดนี้ ยังบ่แห้งยังไม่มีแรงครับนี่ดูเขาอัดมาครับนี่เต็มคาราเบลนี่ อัดมาเต็มเปี้ยนี่ครับนี่ เปลี่ยนเข้ามาใส่เข้าไปนะฮะ นี่ของเก่าโอ้ไม่น่าจะเปื้อนจ้อย นี่นะครับ เปลี่ยนเรียบร้อย แล้วเรามาดูใบพัดแต่งของอาจารย์ชัย ผู้นำทีมงานของ ใบพัดแต่งดูดูนะครับของของสเปคของเขามันจะเป็นตัวนี้ นี่ นะครับ นี่ของเดิมมันจะเป็น อ่าเอา นี่ของเก่าของเก่า นี่ของเก่า นี่ นะครับของเก่า นะครับอันนี้ไม่ใช่ใบพัดแต่งนะครับนี่ใบพัดเดิม นะครับนี่เพราะว่ามัน มันโดนไอ้กับไอ้กระบังหน้าครับนี่มันก็เลยจะสึกไป นะครับแล้วก็นี่ จานใช้จานให้ครับกับชุด พัดลมแต่ง นี่ดูครับ นี่ เอาว่าตึงเรียบร้อยแล้วโอ้มาให้หมุนเลยนะวันนี้จัดแปดใบ แปดใบเทอร์โบใสเลยครับรับรองลมนี่โอ้โห สาวๆไม่กล้าเดินผ่านครับเพราะว่าลมพัดเสื้อผ้ากระจุกกระจาย นะครับจานชัยจานให้ ไอ้ที่อยู่ในมือนี้ไม่ใช่งูเหลี่ยมโดนแม่โคเหยียบครับนี่คือท่อยาง อะไรไหน แก้มรัดอาจารย์ แก้มรัดไม่มีครับมีแต่แก้มสาวได้ป่ะ นี่ครับนี่เราก็จะเปลี่ยนอ่า ไอ้ท่อยางนะครับนี่ท่อยางตรงรุ่นนะครับนี่ ท่อยางตรงรุ่นเขาจะมีตัวรัดตัวนี้แล้วเราก็จะใส่ฟองน้ำให้ตัวนี้ผมใส่ไปแล้วครับล็อกนี้ ครับนี่ฟองน้ำใส่ไปแล้วแล้วก็จะใส่ตรงนี้ด้วย รึบนะครับแล้วก็ ขาแอร์นะครับขาแอร์นี่ขึ้นโครงแล้วเดี๋ยวรอให้อันนี้มานะครับเพราะว่ามุลเล่เพิ่งจะมาวันนี้ก็ประกอบครับนี่ ก็พยายามเก็บทีเล็กน้อยซีลคอหลังอย่างบอกครับคอหน้าคอหลังเรียบร้อยแล้วนะครับถังไฮดราไฮดรอลิก หลังเรียบร้อยนะครับ main relief กำลังเปลี่ยน นะครับเดี๋ยววันนี้น่าจะได้ฟังเสียงคาง เอส เอส นะครับรุ่นห้านี่ต้อง ได้ยินเสียงนั้นหน่อย นะครับก็เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับไม่มีอะไรมาก นี่ main relief เปลี่ยนเป็นสองตัวเลยนะครับซ้ายขวาเราจะได้ง่ายนะครับ แล้วก็นี่ที่มอมๆนี่คือเราเอาโซล่า ชุบไว้นะครับเพราะเวลาเราเสร็จงานได้เราจะทำการ ล้างทำความสะอาดให้คุณลูกค้านะครับพวกหน้ากระจกอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราต้องเก็บให้ล้างทำความสะอาดให้นะครับล้างอัดฉีดใหญ่แล้วไปถึงก็จะได้นับหนึ่งใหม่อีกที โอ้อันนี้เขาต่อมาเนี่ยแต่ก็ย่นหูมั่งครับเนี่ย เป็นรอยตัดมาแต่ก็ต่อฝีมืออยู่นะครับนี่ไม่แตกไม่ร้าวนี่ใช้ได้อยู่ นะครับอันนี้เป็นเหมือนโอ้ยอาร์มต่อครับนี่ต่ออาร์มใหม่ ต่อให้เป็น อาร์ พิเศษนะครับก็ตัวนี้อย่างที่บอกไปเป็นระบบแม่เหล็กนี่ชุดแม่เหล็กเขาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเราก็จะประกอบแล้วก็จะล้างทำความสะอาดแล้วก็ต้องยาซิลิโคนนะครับไม่ให้ ไม่ให้น้ำมันลงเนาะนะครับตามที่พี่ช่างเขาบอก นะครับนี่ประกอบแล้วก็ต้องล้างครับวันนี้ยังไม่ได้ฟังเสียงหรอกผมว่าพรุ่งนี้น่าจะได้ฟังเสียงนะครับ น้ำมันสวิง น้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกเรียบร้อยครับก็จะเหลือน้ำมันตัวเดินนี่ครับเพราะน้ำมันตัวเดินเรายังไม่ได้หมุนครับนี่ นะครับก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนน้ำมันตัวเดิมเป็นขั้นตอนสุดท้าย ดูครับพวกนี้เป็นฝุ่นนะครับเดี๋ยวนี่ผมก็ต้องติดฟองน้ำนะนี่ นี่ครับชุดฟองน้ำเนี่ยผมต้องติดให้นี่ ต้องติดฟองน้ำไปให้นะครับ โอ้กระปุกน้ำครับโอ้กระปุกน้ำน้อยแท้ กระปุกน้ำก็ของอะไรมาใส่เนี่ย เออหกสิบรุ่นห้าได้หกสิบรุ่นหก นะครับก็เดี๋ยวดูว่ามัน ของตรงสเปคเรามีหรือเปล่านะครับก็ถ้างั้นก็ใส่ไป รุ่นห้าทุกอย่างดีหมดครับผมไม่ชอบอย่างเดียวคือกรองอากาศมันเล็ก ผมชอบกรองใหญ่ๆมันร้อยยี่สิบรุ่นหก นะครับ ก็ ทยอยนะครับเก็บรายละเอียดนะครับแต่ที่แน่ๆคือเทสแล้วแอร์ไม่เย็น นะครับแต่มีน้ำยาครับน้ำยามีแต่ถ้าแอร์ไม่เย็นนี่มันก็ต้องรื้อเลยแหละหรือดูว่า ไอ้วาล์ว วาล์ววาล์วแอร์ติดหรือเปล่านะครับสกปรกไหมครับเดี๋ยวต้องมาไล่ไล่กันอีกที นะครับก็เดี๋ยวอาจารย์ชัยทำหน้าที่ในการ อันนี้ไปนะครับ โอ้ใส่ถอดเมื่อกี้นี้เราเดินรอบรถนี่กลับมาเขาสวมแล้วนี่ นี่ครับนี่เขาสวมเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ขันครับ ถ้ากาวว่าอาจารย์ ถ้าท่าอยู่ครับ อาจารย์ชัยจัดให้ครับไม่ต้องบอก ทีมงานเยือกเย็นครับ ไปแบบ ไปแบบเงียบๆเนิบๆนะครับถ้าเป็นนักมวยก็นักมวยอึดครับ อย่าเผลอครับเผลอนี่โดนต่อยแน่ นี่ ครับก็ เร่งให้อยู่นะครับคุณลูกค้าว่าอยากได้วัน วันว่าบอกคุณว่าลูกค้าว่าอาทิตย์นี้ในอาทิตย์หน้าไม่รู้นะอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า นะครับก็จะพยายามให้มันเสร็จนะครับเพราะว่าคันนี้ก็มาไกลนะแต่ผมก็ต้องขอเวลา test ประกอบเสร็จเดี๋ยวขอเวลา test หนึ่งวันนะครับก็คือเราจะดูดเหล็กในโรงงานของเราขายกันครับก็สำหรับใครที่มีปิกอัพก็จะทยอยนะครับ ขโมยเหล็กขายกันดีกว่าเพราะเรามีเครื่องดูดเหล็กแล้วไปไปไปแล้วกันอาจารย์ ไปกันจะเปล่าอ๋ออาจารย์ไปครับโอ้โห นะครับก็ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่เป็นรถที่คุณลูกค้ามาให้เราทำการตรวจเช็คนะครับตามสภาพอันนี้ก็จะมีการเสนอราคาไปก่อนนะครับว่าคร่าวๆมีแบบนี้แบบนี้นะพี่นะครับมันก็จะมีเพิ่มเติมตัวไหนเราก็จะแจ้งไปทางไลน์ นะครับ ส่วนคันนี้เป็นรถขายนะครับแล้วก็ ดี สอง รุ่นหกที่มาเมื่อเช้านี้ก็ เริ่มเข้าเช็คแล้วนะครับก็เดี๋ยวให้อาจารย์ชัยเสร็จนี้ก็จะไปลุยตัว ดี สอง รุ่นหกต่อนะครับหรือคาร์ดหรือสเตอร์ลิง นะครับส่วน ฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสามสิบห้าของบริษัททองศรีสวัยก็จบเรียบร้อยครับสรุปคือ รื้อปั๊มไอ้เปลี่ยนปั๊มใหม่นะครับเนื่องจากว่า น้ำมันสกปรกนะครับมันจะกัดกินในพวก section valve อะไรต่างๆนะครับส่วน เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้า ว วาย ศูนย์สี่ นะครับทำเรียบร้อยแล้วมันได้เท่านี้เพราะว่าระบบ control ของเขามีปัญหานะครับให้คุณลูกค้ามาลองแล้วอธิบายให้แล้วนะครับว่าโอเครับได้ไหมแต่ถามว่าเร็วกว่าเดิมไหมเร็วกว่าเดิมเยอะแต่คุณลูกค้ายังไม่ประทับใจเลยตัดสินใจให้เราเปลี่ยนระบบ control control เอามาให้เลือกสองลูกนะครับลูกนี้สวย กว่านะครับตอนนี้เป็น วาย วาย ศูนย์ สอง นะครับทั้งคู่ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ใส่ด้วยกันได้สำหรับ control อาร์ เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้า วาย วาย ศูนย์สี่ คันนี้และก็ปั๊มโซล่านะครับส่งตรวจเช็คเรียบร้อยตัวนี้เป็นเครื่อง Isuzu นะครับปั๊มหัวฉีดนะครับเราส่งเช็คเรียบร้อย นะครับก็เหลือแต่ประกอบนะครับสำหรับ อาร์ เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้า วาย วาย ศูนย์สี่ เราก็จะเร่ง เพื่อจะดันออกนะครับเพื่อจะเอาคันใหม่เข้ามานะครับคันใหม่ก็จอดโอ้โหเริ่มใหญ่ไปเรื่อยๆครับจากหนึ่งร้อยยี่สิบกลายเป็นสองร้อยเลยทีเดียวเชียว นะก็อย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้ เราทำลงหนึ่งขึ้นมาเพื่อ support ในเรื่องของอาการซ่อมบำรุงรถ ของลูกค้านะครับรถเก่าลูกค้าที่จะมาให้เราทำการตรวจเช็คนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นแปดรุ่นสิบนี่อันนี้รุ่นแปดครับตัวนี้ก็รุ่นสิบนะครับรุ่นสิบก็รับทำนะพี่ นะครับตัวนี้ก็ ผมยังไม่รู้นะครับว่าการเป็นยังไงเดี๋ยวต้องไปดูในใบรายการในใบในใบตรวจเช็คดูอีกทีนะครับแต่รุ่นแปด นะครับสรุปแล้ว นะครับระบบปั๊ม control ใส่แบบเดิมเป็นแบบเดิมเราเก็บรั่วซึมให้ทำสีใหม่หมดแล้วก็ทำช่วงล่างทำซองเสริมเฟรมไอเสริมเฟรมทำซองให้ใหม่นะครับเก็บทำสีใหม่เรียบร้อยสายไฮดรอลิกมีแตกมีรั่วตัวไหนเปลี่ยนให้นะครับตัวไหนที่ว่าใกล้จะไม่ดีก็จะทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยกับเจ้าโคมัสุ พี ซี สองร้อยรุ่นแปด นี่นะครับมันจะมีชุดสายรั่วนี่ครับสายงี้ครับอาการแบบนี้นะครับนี่เราก็จะต้องเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเราก็จะเสนอให้คุณลูกค้าไปนะครับนี่สำหรับรุ่นแปดนะนะครับส่วนรุ่นสิบคันนี้ยังไม่รู้ว่าคุณลูกค้ามาทำอะไรนะครับไม่ได้จะมาช่วงล่างหรือเปล่าแต่ดูช่วงล่างแล้วก็ยังไม่ยืดเท่าไหร่นะครับคาดว่าน่าจะเป็นที่ระบบนะครับกับ พี ซี สองร้อยสิบนะครับขีดสิบเอ็ดนะครับไอ้ขีดสิบนะครับตัวนี้เป็นรถใหม่ของบริษัทบางกอก มอเตอร์เวิร์กนะครับหรือว่าเป็นรถใหม่ศูนย์โคมัสุนะครับหลายๆท่านบอกว่าพี่โคมัสุรับไหมโคมัสุก็รับนะครับโกเบก็รับทำแคทก็รับทำนะครับนี่ นะครับ บางกอกโคมัสุนะครับ นี่ โอ้ผมว่าน่าจะอาการ น่าจะมาระบบนะครับนี่ดู อันนี้ก็รั่วอันนี้โอ้อันนี้เป็นกองใหญ่นะครับแล้วก็นู่น ปั๊มไฮดรอลิกดำไอ้ปั๊ม control ดัมเมียมนะครับโอ้ control ปั๊มไฮดรอลิกไม่เหมือนกันหรอ ตัวนี้จะเป็นเครื่องสี่สูบนะครับสองร้อยสิบเนี่ย ไอ้เครื่องหกสูบมันจะมีอ่าสี่สูบ สี่สูบน่าจะเป็นไอ้อะไร ไอ้ G ไอ้ ซี อี บอกหรือ อี ซี นี่แหละครับ เดี๋ยวผมมาดูปั๊ม โอ้ปั๊มคนละตัวตัวนี้ยังเป็นปั๊มแนวเดียวกันกับสองร้อยรุ่นเจ็ดนะครับ แต่ผมชอบปั๊มแบบนี้นะพี่มันดูใหญ่ดี นะมันดูใหญ่ดีแล้วมันดูแบบ ภูมิฐานนะมันดูแบบอุ่นใจอ่ะ นะครับอันนี้รุ่นแปดอันนี้รุ่นสิบนะครับก็ มา ค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับขอเวลาโอ้อันนี้จะเป็นตูดสูง <laughs> อันนี้ก็สูงหน่อย อันนี้สองร้อยสิบขีดสิบ ใช่ไหมนะครับขอดูก่อน ใช่แล้วนะครับ สองร้อยโอ้ เอ็ม โอ ด้วยนะพี่ นี่ สองร้อยสิบ ขีดสิบ เอ็ม โอ นะครับอันนี้ก็ เป็นรถคุณลูกค้าเข้ามาให้เราตรวจเช็คนะครับเมื่อกี้ใหญ่เท่ากันนะครับนี่ ตัวนี้ก็มีผูกยันนะ โอ้ภายในนี่ดูแลสะอาดสะอ้านดีอยู่นะครับนี่ นี่นะครับก็รุ่นสิบรุ่นสิบเนาะนะครับส่วนตัวนี้รุ่นแปดอ่ะ นะครับไม่ว่าจะแปดหรือสิบก็รับจบครับ นี่วันนี้พี่น้อยอยู่ นะครับก็ จะประมาณนี้นะครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่ สนใจนะครับรถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมงานบริการหลังการขายพร้อมการตรวจเช็คสภาพให้ท่านเหมือนรถใหม่ มากที่สุดเท่าที่เราจะทำการตรวจเช็คเท่ากับที่เราจะทำการบิ้วและก็ซ่อมให้เหมือนรถใหม่มากที่สุด สุดฝีมือกำลังของเรานะครับ แล้วก็งานซ่อมนะครับงานซ่อมนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่จะเอารถเข้ามาให้เราซ่อมนะครับมาให้เราซ่อมมาให้เราตรวจเช็คนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับเรามาฟังอาการว่าเป็นยังไงจะทำอะไรมั่งรถท่านมีอาการแบบไหนใช้รถมาแต่เมื่อไหร่เคยซ่อมอะไรไปมั่งแล้วนะครับก็พอเราสรุปราคาเสร็จสรรพเรียบร้อยท่านก็ย้ายมานะครับพร้อมกับไก่น้อยสองตัวและก็เหล้าขาวขวดใหญ่หนึ่งขวด นะครับระบุหน้ากล่องที่ท่านใส่ไก่มาว่าถึงช่างน้อยร้อยเมียนะครับท่านก็จะได้พบกับช่างน้อย นะครับก็ตัวเป็นๆแบบนี้นะครับเขาเป็นคนรักครอบครัวนะแต่ไม่ใช่ครอบครัวของเขาแต่เป็นครอบครัวของคนอื่นใช่ไหมทั้งสิทธิ์ นั่นทั้งสิทธิ์ยังพยักหน้าครับ นะครับอันนี้ก็ พี่น้อยนะครับก็จะเป็นทำหน้าที่ในการตรวจเช็คสภาพรถนะครับแล้วก็การซ่อมบำรุงในรถที่ ไม่ว่าจะเป็นเก่าญี่ปุ่นหรือว่าเก่าไทยนะครับที่มาให้บริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเราซ่อม นะครับก็ รับไว้มารับมาห้าคันครับซ่อมคันเดียวแต่ที่เหลือให้คนอื่นซ่อม นะครับเอาเอาเฮ้ยไอ้ทิศ นะครับมีคนจับตูดผมครับเออ นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับกับผมนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสิบห้านาทีแล้วนะครับก็จะอัปเดตให้ เอฟ ซี ให้คุณลูกค้าได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับจะพยายามนะครับทั้งนี้ทั้งใดนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจท่านจำคำผมไว้ดีคำว่าถูกและดีไม่มีในโลกครับมีที่เดียวนะครับคือ เอ้ยจุดๆนะครับก็สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ